ข้อความที่พิมพ์อย่างสนุกอาจหยุดชีวิตของใครบางคน
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่อง
Speaker, speaker.
The Comments ทุกความคิดเห็นมีค่า ซึ่งเป็นซีรีส์จากทาง GMMTV ออกอากาศทางช่อง GMM25 สำหรับคนที่อยากรับชมย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ของทาง GMMTV เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน The Comments ทุกความคิดเห็นมีค่าใน EP ที่ 1 มีชื่อตอนว่าแชทเป็นเรื่องราวของพระแพงที่มีดีกรีเป็นถึงประธานนักเรียน และนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียน ซึ่งเธอนั้นก็ได้มาทำการไลฟ์สด และพูดคุยกับแฟนคลับของเธออย่างมีความสุข แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่เธอนั้นเสียชีวิตลง ซึ่งก็มีคุณครูอาจารย์ และเพื่อนๆของเธอนั้นมาร่วมรดน้ำศพ รวมถึงแม่ของเธอด้วย ที่ร้องไห้เสียใจเพราะเสียลูกสาวของเธอไปครูวิมลครูประจำชั้นของพระแพง เธอจึงเข้ามาแสดงความเสียใจกับแม่ของพระแพง และบอกกับแม่ของพระแพง และขัน พี่ชายของพระแพงไปว่าพรุ่งนี้ทางตำรวจนั้นจะมาทำการสืบสวนสอบสวน เพื่อนๆในห้องของพระแพง ถึงสาเหตุที่พระแพงนั้นฆ่าตัวตาย แล้วก็จะเชิญให้ผู้ปกครองนั้นเข้าไปรับฟังการให้ปากคำด้วย ซึ่งตัวของแม่พระแพงเธอก็ไม่อยากไป เพราะเธออยากอยู่กับลูก ขันผู้เป็นพี่ชาย จึงขอเข้าไปรับฟังการให้ปากคำแทนครูพัฒน์ครูฝึกสอนหนุ่ม และเป็นครูผู้ช่วยของครูวิมลจึงบอกกับขันไปว่า การที่พระแพงนั้นฆ่าตัวตาย ซึ่งโดยปกติแล้วคนฆ่าตัวตายนั้น จะต้องทิ้งหลักฐานหรือข้อความอะไรให้เราได้รู้ว่าสาเหตุที่เขาฆ่าตัวตายนั้นเป็นมาจากอะไร แต่พระแพงนั้นกลับไม่ได้ทิ้งข้อความอะไรไว้เลย ครูพัฒน์จึงคิดว่าเพื่อนๆของพระแพงอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราได้รู้สาเหตุพัฒน์จึงกลับไปดูไลฟ์สดสุดท้าย ที่พระแพงได้ทำการไลฟ์ซึ่งเธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพียงแค่ร้องไห้ตลอดการไลฟ์และเธอก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย วันต่อมาตำรวจได้มาสอบปากคำเพื่อนในห้องของพระแพง ซึ่งเพื่อนในห้องของเธอนั้นก็พูดชื่นชมพระแพง ว่าพระแพงนั้นเป็นคนเก่ง เป็นถึงประธานนักเรียน และเป็นนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียน เก่งในทุกๆด้าน ซึ่งคนที่สนิทกับพระแพงมากๆ นั่นก็คือตูนที่รู้จักพระแพงมาตั้งแต่เด็ก และอีกหนึ่งคนก็คือแนน ซึ่งรู้จักพระแพงมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกัน และทางตำรวจก็ได้เรียกป๊อกเพื่อนของพระแพงอีกคนหนึ่งในห้องเข้ามาสอบปากคำ ซึ่งป๊อกนั้นเคยมีเรื่องที่บาดหมางกับพระแพง แต่เขาก็บอกตำรวจไปว่าเรื่องนั้นมานานมาแล้ว และเพื่อนๆในห้องของพระแพงก็บอกกับตำรวจไปว่าสาเหตุที่พระแพงฆ่าตัวตายอาจจะมาจากจีน่า ซึ่งเป็นดาราที่พระแพงนั้นชื่นชอบ เพราะอาจจะน้อยเรื่องของจีน่า และเธอก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายก็เป็นได้ ตำรวจจึงถามตูนกับแนนไปว่าพวกเธอทั้งสองคนที่สนิทกับพระแพงมากๆ ได้เจอกับพระแพงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แต่แนนกับตูนก็บอกกับตำรวจไปว่า หลังๆนี้พระแพงชอบอยู่คนเดียว พวกเธอจึงไม่ค่อยได้สนิทกับพระแพงแล้ว เพราะพระแพงเริ่มมีอาการแปลกๆ และครั้งล่าสุดที่ได้เจอกับพระแพง ก็ตอนคาบเรียนสุดท้าย ก่อนที่พระแพงนั้นจะฆ่าตัวตาย หลังจากให้ปากคำกับตำรวจเสร็จสิ้น แนนมาคุยกับตูน และถามตูนไปว่า ตูนนั่นบอกกับตำรวจไปทุกๆเรื่องหรือเปล่า ตูนจึงบอกกับแนนไปว่า เธอก็บอกกับตำรวจในเรื่องที่ตำรวจนั้นถามทุกเรื่องนั่นแหละ ตูนจึงถามแนนไปว่าแนนกลัวหรอ และตูนก็บอกกับแนนว่า เธอไม่ได้บอกกับตำรวจทุกเรื่องหรอก และเธอก็เดินจากไป ซึ่งทางตำรวจก็สรุปคดีความออกมาว่าพระแพงนั้นฆ่าตัวตายตามจีน่า ซึ่งเป็นดาราที่พระแพงชื่นชอบ ซึ่งลักษณะการฆ่าตัวตายก็คล้ายๆกัน เพราะจีน่าก็ได้ทำการไลฟ์สดและไม่พูดอะไรเลย ตลอดระยะเวลาขนาดไลฟ์1ชั่วโมงกว่า ซึ่งพระแพงก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน ทั้งคู่ร้องไห้เหมือนกัน และจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่ทางครูพัฒน์ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น ซึ่งตัวของขันพี่ชายของพระแพงก็คิดว่าน้องสาวของเขาไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะมาฆ่าตัวตายอะไรกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้ ครูพัฒน์จึงเล่าให้ขันฟังว่าก่อนวันที่พระแพงนั้นจะตาย เธอได้เจอเรื่องที่หนักมาก แล้วเรื่องราวก็ย้อนกลับไป3วันก่อนที่พระแพงนั้นจะตาย เป็นวันที่พระแพงนั้นได้ถูกครูวิมลเรียกเข้ามาในห้องพักครู เพราะว่าเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสาเหตุให้พระแพงถูกครูวิมลต้องถอดเธอออกจากประธานนักเรียน และขอคืนตำแหน่งนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียนของพระแพงด้วย ซึ่งพระแพงนั้นก็เสียใจมาก และตูนก็ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นประธานนักเรียนคนต่อไป ซึ่งขณะที่ครูพัฒน์เล่าให้ขันฟังอยู่นั้น ป๊อกก็ได้มายืนแอบฟังอยู่ เรื่องราวจึงย้อนกลับไปอีก ในวันที่ข่าวของพระแพงถูกประกาศลงเว็บโรงเรียน ที่เธอได้ถูกถอดออกตำแหน่งของประธานนักเรียนและนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียน ซึ่งเพื่อนๆในห้องของเธอนั้นก็มีท่าทีว่าจะดีใจมาก เพราะว่าไม่มีใครชอบพระแพงเลย เพราะเธอนั้นเด่นดัง จนคนอื่นนั้นอิจฉา ครูวิมลจึงมาประกาศให้เพื่อนๆนั้นได้รับรู้ว่า ตอนนี้ตูนได้กลายเป็นประธานนักเรียนคนใหม่แล้ว ส่วนพระแพงยังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าห้องอยู่ เพื่อนๆจึงพยายามกดดันพระแพงว่าให้พระแพงนั้นลาออกจากตำแหน่งของหัวหน้าห้องไปซะ ซึ่งพระแพงนั้นก็ไม่ได้อ่านไลน์แล้วก็ไม่ตอบอะไรเลย จนเมื่อพระแพงนั้นได้อ่านไลน์เธอก็รู้สึกเสียใจมากและกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรเลย จนเพื่อนอีกคนในกลุ่มก็บอกว่ามันเสียเวลามาก เดี๋ยวจัดการให้ เธอได้ทำการลบพระแพงออกจากกลุ่ม พระแพงจึงตัดสินใจลุกขึ้นมา และบอกกับครูวิมลไปว่า เธอขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าซึ่งตัวของป๊อกที่เห็นว่าทุกคนในห้องนั้นคุยกันแบบนั้น และกดดันให้พระแพงออกเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เขากำลังจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับครูวิมลที่ห้องพักครู แต่จู่ๆป๊อกก็เปลี่ยนใจ และก็เดินหันหลังกลับไป เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันในตอนที่ครูพัฒมาบอกกับครูวิมลว่าวันนี้ที่นักเรียนให้การกับตำรวจมีนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเธอไม่ได้พูดความจริงเธอคนนั้นก็คือตูนนั่นเองที่ตูนบอกกับทางตำรวจไปว่าเธอได้เจอกับป้าแพงวันเรียนคาบสุดท้ายก่อนที่ป้าแพงจะฆ่าตัวตายซึ่งนั่นมันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุซึ่งวันนั้นครูพัฒได้ตรวจงานอยู่ที่ห้องพักครูและเมื่อเขาออกจากห้องพักครูมาก็เห็นว่าตูนนั้นกำลังเดินขึ้นไปที่ดาดฟ้าครูพัฒจึงเดินตามขึ้นมาและเห็นว่าตูนขึ้นมาคุยกับป้าแพงซึ่งป้าแพงนั้นพูดกับตูนไปว่าฉันรู้ว่าแอคเคาท์นั้นเป็นของแกซึ่งครูพัฒเขาได้ฟังเพียงแค่ไม่กี่ประโยคและก็เดินไปเพราะคงคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตนครูพัฒจึงเล่าย้อนกลับไปอีกในวันที่ป้าแพงนั้นมีเรื่องกับเด็กม.3 ที่มีชื่อว่าวันแววครูพัฒจึงบอกกับครูวิมลไปว่าสาเหตุที่ป้าแพงฆ่าตัวตายมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยและเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้านของป้าแพงซึ่งขันก็มาบอกกับแม่ของป้าแพงว่าทางตำรวจสรุปคดีว่าป้าแพงนั้นฆ่าตัวตายตามจีน่าดาราที่เธอชื่นชอบขันจึงถามแม่ไปว่าแม่รู้จักป้าแพงดีแม่คิดยังไงบ้างคิดว่าป้าแพงนั้นจะทำแบบนั้นหรือเปล่าแม่จึงบอกกับขันไปว่าแม่ไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเธอกำลังเสียใจอยู่ขันจึงถามแม่ไปว่าแม่จะไปวัดพร้อมเขาเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะไปส่งแต่จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาซึ่งเขามีชื่อว่าวิทยาซึ่งเป็นคนที่แม่ของป้าแพงนั้นกำลังแอบคบอยู่ซึ่งตัวของขันนั้นก็ดูท่าทางจะไม่ค่อยชอบวิทยานะและแม่ของเขาก็เลือกที่จะไปวัดกับวิทยาหลังจากนั้นขันจึงเดินขึ้นมาบนห้องของป้าแพงและขึ้นมาดูรูปภาพต่างๆในห้องของป้าแพงซึ่งมีรูปที่เธอนั้นถ่ายร่วมกับตูนและแนนและก็มีรูปที่เธอถ่ายคู่กับจีน่าด้วยเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่ขันได้คุยกับป้าแพงในวันที่ป้าแพงนั้นมีเรื่องอะไรบางอย่างแต่เธอก็เลือกที่จะไม่บอกขันขันเมื่อรู้ว่าน้องสาวไม่ค่อยสบายใจและรู้ว่าป้าแพงนั้นชื่นชอบจีน่ามากซึ่งขันนั้นก็รู้จักจีน่าเขาจึงให้ป้าแพงขึ้นมาที่กรุงเทพและพาป้าแพงไปเจอกับจีน่าซึ่งขณะนั้นเองจีน่าเธอก็กำลังเจอมรสุมชีวิตซึ่งชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ด่าเธอทั้งวิจารณ์เกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตาของเธอและเหยียดสีผิวและบอกว่าเธอนั้นเป็นตัวตลกซึ่งขณะนั้นเองขันก็พาป้าแพงเข้ามาหาจีน่าซึ่งตัวของป้าแพงนั้นก็ดีใจมากทั้งคู่จึงได้ทำการถ่ายรูปกันพระแพงยื่นมือไปกุมมือของจีน่าไว้และบอกว่าให้จีน่านั้นสู้ๆไม่ว่าจีน่าจะเจอเรื่องอะไรมาให้รู้เอาไว้ว่าเธอนั้นชื่นชอบจีน่าและจะอยู่เป็นกำลังใจให้จีน่าตลอดไป ส่วนจีน่าเธอก็รู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาและก็ให้กำลังใจพระแพงกลับไปและบอกว่าพระแพงก็เช่นกันถ้าเธอมีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ให้คิดถึงจีน่าไว้และคิดว่ายังมีจีน่านั้นคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเช่นเดียวกันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กอดกันและจีน่าก็ถูกเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งซึ่งทางพิธีกรก็ยิงเข้าประเด็นที่คนกำลังพูดถึงมากมายในโลกโซเชียลณตอนนี้ซึ่งตัวของจีน่าเพิ่งมีการเปิดตัวคบกับนักร้องหนุ่มชื่อดังที่มีชื่อว่าเนมซึ่งก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าจีน่านั้นเป็นเพศที่3และไม่เหมาะสมกับเนมซึ่งคนที่มารุมด่าจีน่าก็ล้วนแต่เป็นแฟนคลับของเนมทั้งนั้นจีน่าจึงพูดระบายออกมาว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเนมนั้นได้จบสิ้นลงแล้วและเรื่องคอมเมนต์ก็ได้อ่านมาเยอะพอสมควรและก็เข้าใจว่าคนที่ไม่ชอบและมองว่าจีน่านั้นไม่เหมาะสมกับเนมก็จะเข้ามาคอมเมนต์ด่าว่าเธอแต่การที่มีคนมาคอมเมนต์ด่าเรื่องรูปร่างหน้าตาของเธอและเหยียดตัวของเธอนั้นเธอก็ได้เจอมามากมายแล้วถึงแม้ว่าเธอจะรู้ดีแต่เธอก็อยากให้รู้ไว้ว่าการที่มีคนคอมเมนต์มาด่าเธอขนาดนั้นเธอสามารถฟ้องกลับได้แต่เธอเลือกที่จะไม่ทำถ้าใครไม่ชอบเธอก็ให้ผ่านๆไปไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาสนับสนุนคิดว่าไม่มีจีน่าอยู่บนโลกใบนี้เลยก็ได้ซึ่งขณะที่จีน่าพูดไปพูดมาน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาจนทางทีมงานต้องขอคัดรายการก่อนเพื่อให้จีน่านั้นสงบสติอารมณ์ซึ่งตัวของป้าแพงเองนั้นก็ยืนดูจีน่าที่ร้องไห้ออกมาและเธอก็ร้องไห้ตามเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันในงานศพของป้าแพงซึ่งป๊อกก็มาร่วมงานศพของป้าแพงขันจึงเข้ามาต้อนรับป๊อกและบอกให้ป๊อกนั้นไปดื่มน้ำดื่มท่าก่อนป๊อกจึงนึกถึงป้าแพงในตอนที่เขาขึ้นไปคุยกับป้าแพงบนดาดฟ้าป้าแพงบอกกับป๊อกไปว่าการที่จะเป็นเธอนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนอื่นอาจจะมองว่าเธอนั้นเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วเธอก็มีมุมที่อ่อนแอเหมือนกันป๊อกบอกกับขันไปว่าเขามีเรื่องของป้าแพงที่จะมาบอกกับขันและเรื่องราว The Comment ทุกความคิดเห็นมีค่าใน EP ที่ 1 ก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังก่อนละกันนะครับผมว่าที่จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเรียบเรียงมาเป็นยังไงซึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวของป้าแพงซึ่งเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในโรงเรียนเพราะว่าเป็นถึงประธานนักเรียนและเป็นนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียนด้วยแต่วันหนึ่งเธอเกิดฆ่าตัวตายขึ้นมาจนทางตำรวจได้สรุปคดีออกมาตามคำให้การของเพื่อนๆของเธอว่าเธออาจจะฆ่าตัวตายตามจีน่าซึ่งเป็นดารานักแสดงที่ทำการไลฟ์สดแล้วก็ฆ่าตัวตายซึ่งทางตำรวจคิดว่าพระแพงนั้นมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบดาราที่เธอชื่นชอบซึ่งตัวของพระแพงนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เธอได้พบเจอมาทั้งเรื่องที่เธอถูกถอดออกจากการเป็นประธานนักเรียนและถูกเพื่อนๆกดดันให้เธอต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้าห้องซึ่งเรื่องของจีน่าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ หรือไม่เรื่องแม่ของเธอที่กำลังคบกับผู้ชายคนใหม่ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องติดตามนั่นก็คือเรื่องของป๊อกนั่นเอง ซึ่งเขาจะบอกกับขันเรื่องอะไร ต้องรอติดตาม ส่วนประเด็นที่เราตัดทิ้งไม่ได้เลย ก็คือตูนและแนน พวกเธอทั้งสองคนนั้นปิดบังอะไรไว้ และเกี่ยวข้องกับที่ตูนนั้นพูดกับป้าแพงบนดาดฟ้า เรื่องแอคเคาท์ปลอม และเรื่องที่ป้าแพงมีเรื่องกับเด็กม.3 มันคือเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งตัวอย่างใน EP ต่อไป ก็ทำให้เราได้รู้ว่าป๊อกนั้นมีใจให้กับป้าแพง และเขากำลังจะเล่าให้ทุกคนได้รู้ ว่าเรื่องที่เขาบอกกับทางตำรวจไปว่า เขาเคยมีเรื่องกับป้าแพง แต่เรื่องมันเก่าไปแล้ว มันคือเรื่องอะไร เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป